ไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกกันนะครับระยะนี้ก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับทำให้วันก่อนเนี่ยที่จังหวัดตราดมีน้ำป่าหลากมาจากเทือกเขาบรรทัดมีทั้งดินสไลด์ทับเสาไฟฟ้าจนล้มนะครับขณะที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาชลบุรีครับฝนตกหนักตั้งแต่ในช่วงของกลางคืนนะครับน้ำท่วมถนนหลายสายทีเดียวรถจมน้ำเป็นจำนวนมากครับ ช่วงประมาณตี 4ครับมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและฝนเนี่ยตกนานกว่า1ชั่วโมงครับทำให้มีน้ำท่วมขังสูงสุดมากกว่า90 เซนติเมตรส่งผลให้ถนนเส้นหลักๆนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับต้องมีการลุยน้ำแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยสูงทีเดียวดูรถเล็กคันข้างหลังอ่ะเมื่อสักครู่ถ้าเห็นในภาพเนี่ยนะครับคันสีดำเนี่ยคงไม่สามารถที่จะลุยมาได้อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่มีน้ำท่วมขังเป็นประจำอย่างที่ถนนเส้นเลียบทางรถไฟช่วงบริเวณเขาตาโลถึงวัดธรรมสามัคคีนะครับ ถนนสุขุมวิทพัทยาใต้อันนี้มุ่งหน้าพัทยากลางอันนี้ก็ท่วมเป็นประจำเช่นเดียวกันรวมไปถึงถนนเฉลิมพระเกียรติช่วงแยกพเนียดช้างหรือแยกมุมอร่อยถนนเลียบชายหาดพัทยา เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยาเองครับเลยมีการนำกำลังเข้ามาอำนวยความสะดวกและก็ประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆที่มีน้ำท่วมขังสูงให้ผู้ใช้รถนั้นเลี่ยงเส้นทางขณะที่ก็มีรถหลายคันพยายามที่จะฝ่ากระแสน้ำท่วมขังตามถนนนะครับแต่ด้วยระดับน้ำที่สูงทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในเครื่องยนต์จนรถดับอยู่กลางถนนได้รับความเสียหายอันนี้ก็หลายคันเช่นกันนะครับรวมถึงบางคนไม่ชำนาญเส้นทางไม่รู้ว่าถนนที่ตัวเองกำลังผ่านไปเนี่ยนะครับอย่างนายสุภชัยแซ่เหลียวเนี่ยหนุ่มวัย 21 ปีคนนี้ เขาบอกว่าเล่าวินาทีระทึกแบบนี้ว่าขับรถเนี่ยผ่านถนนเส้นทางเลียบทางรถไฟดูไม่ออกว่าเอ๊ะตรงเนี้ย มันมีน้ำท่วมสูงเพราะว่าไม่ชำนาญในเส้นทางนะครับเลยขับลุยไปจนกระทั่งรู้สึกว่ารถเนี่ยลอยน้ำและถูกกระแสน้ำพัดตกร่องน้ำไปนะครับเลยชวนแฟนที่นั่งมาด้วยเนี่ยปีนกระจกกันหนีนะครับเดินลุยน้ำท่วมสูงถึงระดับเอวออกมาก่อนเพื่อเอาตัวรอดขณะที่รถของเขาเองเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่อยๆจมน้ำไป
ลึกอะพี่
เหรอ
ครับผมตอนขับผ่านมันฝนมันตกแล้วก็ขับผ่านแล้วก็มัน
ตอนเรามาฝนตกแรงปะ
ลอย อ๋อนี่แหละพี่แต่มันเพิ่งตกนะพี่
เหรอแล้วเราไม่ได้เห็นเจ้าหน้าที่เขาเตือนไว้เหรอ
ครับผม ไม่มีเลยพี่ตอนขับมา
อ๋อตอนแรกใช่ไหมนานแล้วใช่ไหม
อ่าครับผม
แล้วตอนเราไปเราไปจมไงวินาทีนั้นอ่ะ
<laughs> ตอนมันจมแล้วก็เปิดกระจกแล้ววิ่งออกมาพี่
ตอนนั้นมันสูงไหม
ครับผม อ๋อนี่นะพี่
ประมาณ
อ๋อประมาณว่ารถมันลอยแล้วพี่
อ๋อรถลอยเลย
ครับผมเลยแบบดึงไม่ออกมาพี่
อืม ประมาณกี่โมงอ่ะ
ประมาณตี 4ครับผม
ตอนตกแรกๆเลยนะ
อ่าครับผม
ปกติเราผ่านเส้นนี้ไหม
ผ่านครับแต่ไม่ถึงว่าวันนี้มันจะลึกขนาดนี้พี่
อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าเนี่ยปริมาณน้ำฝนเริ่มซาลงนะครับแต่ว่ายังคงมีตกลงมาอย่างต่อเนื่องยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดคืออาจจะปรอยๆตลอดทั้งวันนะซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์เอาไว้ล่วงหน้าว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกช่วง 17-23 กันยายนนี้ครับ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะที่จังหวัดตราดนะคะบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดก็ร่วมกับแขวงทางหลวงตราดและอบต.คลองใหญ่ระดมกำลังเข้าไปแก้ไขปัญหาดินสไลด์ทับเส้นทางบนถนนสุขุมวิทช่วงที่เลยหลักกิโลเมตรที่ 466 ไป 500 เมตรค่ะอยู่ที่บริเวณบ้านตาหนึกอำเภอคลองใหญ่หลังจากที่เมื่อคืนวานนี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่วัดได้กว่า 200 มิลลิเมตรทำให้เกิดดินสไลด์ทับเส้นทางแล้วก็ต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้นล้มทับสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าหักหลายต้นจนต้องปิดช่องทางการจราจรขาเข้าที่อำเภอคลองใหญ่แล้วก็ใช้เส้นทางเบี่ยงแทนโดยเจ้าหน้าที่เร่งนำดินแล้วก็ต้นไม้ออกจากเส้นทางและทำการปักเสาเพื่อพาดสายไฟฟ้าใหม่ในจุดที่เสียหายโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจก็คาดว่าวันนี้จะกลับมาเปิดใช้เส้นทางได้ตามปกติ